สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นข่าวต่างประเทศกับช่อง ข่าวด่วนต่างประเทศ สามร้อยหกสิบ นะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราจะมาลองเชื่อมโยงจุดต่างๆ บนแผนที่โลกเข้าด้วยกันค่ะ คือถ้าเราดูข้อมูลข่าวสารณวันที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย
ครับ
มองเผินๆ อาจจะเหมือนเป็นข่าวจากคนละที่คนละเรื่องกันเลย แต่พอเอามาต่อกันแล้วเนี่ยจะเห็นภาพรวมที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ว่าโลกกำลังเดินไปในทิศทางใหม่
ใช่เลยครับ สิ่งที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนแปลงนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่จุดเดียวนะครับ แต่เราจะเห็นผลกระทบเป็นลูกโซ่เลย
เป็นโดมิโนเลยใช่ไหมคะ
ครับ ตั้งแต่สมรภูมิที่หนาวจัดในยูเครน ไปจนถึงแหล่งน้ำมันในเวเนซุเอลา หรือแม้แต่ความตึงเครียดในตะวันออกกลาง ทุกอย่างมันดูจะเชื่อมโยงกันอย่างน่าทึ่งมากครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยนะคะ ที่ยูเครน ที่ตอนนี้กำลังเผชิญกับความโหดร้ายของฤดูหนาวจริงๆ
ครับผม
ในกรุงเคียฟอุณหภูมิติดลบ สิบ องศาเซลเซียส แล้วประชาชนก็ต้องอยู่ท่ามกลางอาคารบ้านเรือนที่ถูกทำลาย ไฟฟ้าก็ดับเป็นวงกว้าง มีเรื่องราวของคุณนาตาเลียริวสกาผู้หญิงวัย ห้าสิบแปด ปีที่อาศัยอยู่ในอาคารที่ถูกโจมตี หน้าต่างแตกหมด ไม่มีทั้งน้ำไม่มีทั้งไฟ แต่เธอก็ยังบอกว่าตัวเองโชคดีที่ยังมีห้องที่พอจะให้ความอบอุ่นได้
ฟังแล้วก็สะท้อนใจนะครับ แต่มันก็แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของคนที่นั่นจริง
ใช่ค่ะ แต่สถานการณ์แบบนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ของรัสเซียด้วยใช่ไหมคะ
ๆ ถูกต้องครับ นี่คือยุทธศาสตร์การโจมตีทางอากาศช่วงฤดูหนาวที่รัสเซียใช้มาตลอด คือใช้ทั้งโดรนแล้วก็ขีปนาวุธจำนวนมาก เพื่อทำลายระบบพลังงานของยูเครน
เพื่อสร้างแรงกดดันให้มากที่สุด
ใช่ครับ แต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลที่สุดในการโจมตีระลอกล่าสุดนี้ คือการที่รัสเซียหยิบอาวุธชนิดใหม่ขึ้นมาใช้ครับ
อาวุธชนิดใหม่ คืออะไรคะ
เขาเรียกว่า Oreshnik ครับ มันเป็นขีปนาวุธพิสัยกลางที่มีความเร็วเหนือเสียง หรือที่เรารู้จักกันว่าไฮเปอร์โซนิก
ความเร็วเหนือเสียงเลยเหรอคะ
ครับ แล้วที่สำคัญคือเขาไม่ได้ยิงใส่แนวหน้านะครับ แต่ยิงไปที่เมืองเลวีฟ ซึ่งอยู่ทางตะวันตกของประเทศ ใกล้กับชายแดนสหภาพยุโรปมาก
รู้สึกแบบว่า นี่ไม่ใช่แค่การโจมตีธรรมดาแล้วนะคะ
ไม่ใช่เลยครับ นี่คือการส่งสารเชิงยุทธศาสตร์ที่ดังและชัดเจนที่สุด
เป็นการส่งข้อความ
ใช่ครับ เป็นข้อความตอบโต้ที่ยูเครนถูกกล่าวหาว่าพยายามโจมตีที่พักของประธานาธิบดีปูติน และเป็นการบอกกับชาติตะวันตกว่า เรามีอาวุธที่พวกคุณอาจจะยังหยุดไม่ได้
แล้วทางฝั่งยุโรปมีปฏิกิริยาต่อสารที่น่ากลัวนี้ยังไงบ้างคะ เขาเพิ่มความช่วยเหลือให้ยูเครนมากขึ้นไหม
จุดนี้น่าสนใจมากครับ เพราะท่าทีของยุโรปเริ่มเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลย
เปลี่ยนไปในทางไหนคะ
แทนที่จะแข็งกร้าวขึ้น ผู้นำสำคัญอย่างนายกรัฐมนตรีจอร์เจียเมโลนีของอิตาลี และก็ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองของฝรั่งเศส กลับออกมาเรียกร้องให้มีการฟื้นฟูการเจรจากับรัสเซีย
อ้าว กลับกันเลยนะคะ
ครับ แล้วขณะเดียวกันสเปนก็แสดงความพร้อมที่จะส่งกองกำลังเข้าร่วมภารกิจรักษาสันติภาพในยูเครน ถ้ามีการตกลงหยุดยิงได้
ทั้งหมดนี่เป็นสัญญาณว่ายุโรปกำลังมองหาทางออกจากสงครามนี้แล้ว
ใช่ครับ เหมือนกับว่าพวกเขากำลังมองหาทางลงมากกว่าที่จะสู้ต่อไปเรื่อยๆ ครับ
ซึ่งในขณะที่ยุโรปเริ่มส่งสัญญาณอยากเจรจา ก็มีรายงานว่ารัฐบาลสหรัฐอเมริกาเองก็กำลังกดดันให้ยูเครนยุติสงครามเหมือนกัน
อืม แต่โดยวิธีการที่แตกต่างออกไปมาก
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้นำเราไปสู่ประเด็นที่น่าจะสำคัญที่สุดของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เลย คือนโยบายใหม่ของสหรัฐ
เรื่องเหมืองลิเธียมใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มีข่าวใหญ่ว่ารัฐบาลยูเครนได้อนุมัติให้กลุ่มนักลงทุนที่มีความใกล้ชิดกับประธานาธิบดีทรัมป์เข้ามาดำเนินกิจการในเหมืองลิเธียมขนาดใหญ่ของรัฐที่ชื่อว่าดอบรา
ข้อตกลงนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยครับ เพราะมันเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่า ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับยูเครนกำลังเปลี่ยนไป
เปลี่ยนจากผู้ให้ความช่วยเหลือ
ไปสู่ลักษณะของการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ หรือที่เรียกว่า transactional มากขึ้น
ในกลุ่มนักลงทุนเนี้ยก็มีชื่อของโรนัลด์ ลาวเดอร์ ทายาทบริษัทเครื่องสำอางเอสเต้ลอเดอร์ แล้วก็มีบริษัทพลังงานเทคแมทด้วย
ครับ ชื่อใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลย มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า แทนที่จะให้ความช่วยเหลือทางการทหารเป็นหลัก ตอนนี้รัฐบาลทรัมป์หันมาให้ความสำคัญกับโอกาสในการลงทุน และการเข้าถึงทรัพยากร
ก็คือความช่วยเหลือจากนี้ไปไม่ได้มาฟรีๆแล้ว
ไม่ได้มาฟรีๆอีกต่อไปครับ สหรัฐกำลังพูดว่าเราจะช่วยคุณ แต่เราก็ต้องการผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเป็นการตอบแทน
และลิเธียมเนี่ยก็เป็นเป็นทรัพยากรที่สำคัญมากสำหรับอุตสาหกรรมในอนาคตด้วยนะคะ
สำคัญที่สุดเลยครับ ทั้งแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า ทั้งเทคโนโลยีสีเขียวทั้งหมด คือหัวใจเลย
เรื่องนี้ก็สอดคล้องกับข้อเสนออื่นๆด้วยใช่ไหมคะ อย่างเรื่องโรงไฟฟ้านิวเคลียร์
ถูกต้องครับ มีข้อเสนอให้สหรัฐเข้าไปมีส่วนร่วมบริหารโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของยูเครนด้วย ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนสันติภาพที่กำลังเจรจากันอยู่ แสดงให้เห็นนโยบายต่างประเทศรูปแบบใหม่ ที่เน้นผลประโยชน์ทางธุรกิจอย่างชัดเจนมาก
การเปลี่ยนแปลงนโยบายของสหรัฐครั้งนี้ไม่ได้ส่งผลแค่ในยูเครนนะคะ แต่ยังสร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วโลกเลยค่ะ
เหมือนก้อนหินที่ถูกโยนลงน้ำเลยครับ คลื่นมันกระจายไปไกลมาก
ไกลไปถึงเวเนซุเอลาเลยค่ะ ที่นั่นพอประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโร ถูกจับกุม บริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่อย่างเชฟรอน แล้วก็วีทอลก็เร่งรีบเจรจาเพื่อเข้าไปขนน้ำมันดิบที่เคยถูกคว่ำบาตรออกมาขายทันที
ซึ่งก็เป็นไปตามข้อตกลงกับสหรัฐ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ทองคำสำรองของเวเนซุเอลาจำนวนมหาศาลที่ฝากไว้ในธนาคารกลางของอังกฤษ ก็ยังคงถูกอายัดไว้
อ๋อ หมายความว่าถึงแม้จะยอมให้เข้าไปเอาน้ำมัน แต่สินทรัพย์อื่นๆ ก็ยังคุมไว้อยู่
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นว่ากลไกอำนาจทางการเงินของโลกตะวันตก ก็ยังเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการควบคุมและต่อรองอยู่เสมอ
จากอเมริกาใต้ข้ามมาที่ตะวันออกกลางกันบ้างนะคะ ที่นั่นก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองมาก
ครับ ซับซ้อนขึ้นมาอีก
มีรายงานว่าอิสราเอลได้ร้องขอให้ประธานาธิบดีปูตินของรัสเซีย ช่วยเป็นคนกลางในการส่งสารทางการทูตไปยังอิหร่าน
เรื่องนี้น่าประหลาดใจมากนะครับ การที่อิสราเอลต้องพึ่งพารัสเซียเพื่อคุยกับอิหร่านเนี่ย มันแสดงให้เห็นว่าสถานการณ์มันตึงเครียดมากจริง
แต่สิ่งที่น่ากังวลและแปลกกว่านั้นอีกก็คือ มีรายงานว่ารัสเซียจัดเที่ยวบินอพยพเจ้าหน้าที่ และครอบครัวออกจากอิสราเอลอย่างเร่งด่วน
ๆ ใช่ครับ โดยที่ไม่มีคำอธิบายอย่างเป็นทางการเลย
มันทำให้เกิดการคาดเดาไปต่างๆ นานาเลยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
แน่นอนครับ เพราะการกระทำแบบนี้มันทำให้เกิดคำถามตัวใหญ่ขึ้นมาเลย ว่ารัสเซียอาจจะมีข้อมูลข่าวกรองที่ละเอียดอ่อนบางอย่าง ที่ชาติอื่นยังไม่รู้หรือเปล่า
อาจจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับภัยคุกคามที่กำลังจะเกิดขึ้น
เป็นไปได้ครับ ซึ่งมันอาจจะร้ายแรงพอที่ต้องรีบเอาคนของตัวเองออกมาให้เร็วที่สุด ถือเป็นสัญญาณที่ไม่ดีเลยครับ
ท่ามกลางสถานการณ์ที่ซับซ้อนทั้งหมดนี้ มีอีกหนึ่งผู้เล่นสำคัญที่เรายังไม่ได้พูดถึงเลยก็คือจีนค่ะ ความสัมพันธ์กับจีนเป็นอย่างไรบ้างคะ
เป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมากครับ ในด้านหนึ่ง ประธานาธิบดีทรัมป์มีแผนจะเดินทางเยือนจีน แล้วรัฐบาลสหรัฐก็เพิ่งถอนแผนที่จะจำกัดการนำเข้าโดรนของจีนอย่าง ดี เจ ไอ
เหมือนในทางธุรกิจก็ยังคุยกันได้
ครับ แต่ในอีกด้านหนึ่ง ความตึงเครียดด้านความมั่นคงก็ยังอยู่ ล่าสุดก็มีการจับกุมพลเมืองจีนที่ไปถ่ายรูปฐานทัพอากาศ ซึ่งเป็นที่ตั้งของเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน บี ทู ของสหรัฐ
แสดงว่ายังคงมีความหวาดระแวงซึ่งกันและกันอยู่
ใช่ครับ ต่อให้มีการจับมือกันทางธุรกิจ แต่ภายใต้โต๊ะเจรจา ทั้งสองฝ่ายก็ยังคงตั้งการ์ดใส่กันอย่างเต็มที่
พอเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาต่อกันเป็นภาพใหญ่แล้ว จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าโลกกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญจริง ๆ
ครับ ความขัดแย้งมันไม่ได้ถูกตัดสินด้วยขีปนาวุธอย่าง Oreshnik เพียงอย่างเดียวอีกต่อไป
แต่มันถูกขับเคลื่อนด้วยข้อตกลงทางเศรษฐกิจเพื่อแย่งชิงทรัพยากรสำคัญอย่างลิเธียมในยูเครน น้ำมันในเวเนซุเอลา แล้วก็แร่หายากทั่วโลก
มหาอำนาจต่างๆ กำลังปรับยุทธศาสตร์ของตัวเอง ขยับจากแนวทางเดิมๆ ไปสู่การแข่งขันทางเศรษฐกิจ และการควบคุมห่วงโซ่อุปทานที่ชัดเจนขึ้นมากครับ
และนี่ก็นำเรามาสู่คำถามที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดต่อกันนะคะ
ครับผม
ในแหล่งข้อมูลที่เราพิจารณา มีการพูดถึงต้นทุนที่สูงมหาศาลของอาวุธล้ำยุค อย่างขีปนาวุธ Oreshnik หรือโดรนล่องหน Oreshnik ของรัสเซีย ซึ่งมันใช้งบประมาณเยอะมาก
เป็นภาระทางเศรษฐกิจที่หนักมากครับ
ใช่ค่ะ เมื่อพิจารณาถึงแรงกดดันทางเศรษฐกิจ แล้วก็แนวโน้มที่โลกกำลังมุ่งไปสู่การแข่งขันด้านทรัพยากร เป็นไปได้ไหมคะว่า ในอนาคต ความขัดแย้งระหว่างชาติจะถูกตัดสินด้วยอำนาจทางเศรษฐกิจ และการควบคุมทรัพยากร มากกว่าการใช้แสนยานุภาพทางทหารที่ราคาแพง
หรือว่าทั้งสองสิ่งนี้เป็นเพียงด้านสองด้านของเหรียญเดียวกันที่ไม่สามารถแยกจากกันได้
อืม
บางทีการทุ่มงบประมาณมหาศาลไปกับอาวุธล้ำยุค อาจจะเป็นเหมือนค่าผ่านประตู เพื่อให้ได้สิทธิ์ในการเข้าไปนั่งบนโต๊ะเจรจา ที่มีการแบ่งเค้กทรัพยากรซึ่งมีมูลค่ามหาศาลกว่านั้นหลายเท่าตัว
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
ครับ และนี่คือการวิเคราะห์จากช่องข่าวด่วนต่างประเทศ สามหกศูนย์ ครับ หากชื่นชอบเนื้อหาของเราในวันนี้ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องข่าวด่วนต่างประเทศ สามหกศูนย์ ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการเจาะลึกประเด็นร้อนจากทั่วโลกในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ดิฉันต้องลาไปก่อน
ผมก็ขอลาไปก่อนเช่นกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ